ดินเปรี้ยวแบบนี้ถ้าปล่อยไว้ผลผลิตจะยิ่งแย่ หลังฝนตกชาวสวนหลายคนคงเจอปัญหาดินเปรี้ยวกันไม่น้อย สาเหตุหลักๆ มาจากฝนชะล้างหน้าดินทำให้แคลเซียมและแมกนีเซียมหาย รวมไปถึงน้ำขัง ดินเป็นกรดรากพืชเน่า ใบเหลือง โตช้า ผลผลิตยิ่งลดลง แต่ไม่ต้องห่วงยังมีตัวช่วยที่คุณหาได้ง่ายๆ อย่างปูนขาว EM และกากน้ำตาล ที่จะมาแก้ปัญหานี้ได้แบบชัวร์ๆหลักการแก้ดินเปรี้ยวหลังฝนตก ใช้ปูนขาวเพื่อปรับ pH ในดินให้เป็นกลาง เพิ่มแคลเซียมเพื่อให้ดินร่วนซุย ระบายน้ำและอากาศได้ดีขึ้น EM หรือจุลินทรีย์ดี ช่วยย่อยสลายกรดในดิน ฟื้นฟูจุลินทรีย์ดี ลดกลิ่นเน่าเหม็น และที่ขาดไม่ได้กากน้ำตาลเป็นอาหารเสริมของ EM เร่งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ในดิน วิธีการใช้ก็แสนจะง่าย แค่ใช้ปูนขาว 50-100 กิโลกรัมต่อ 1 ไร่ โรยทั่วแปลงแล้วไถกลบ จากนั้นใช้ EM 20-40 ลิตร ผสมกับน้ำเปล่าอีก 200 ลิตร ราดหลังใส่ปูนขาว ตามด้วยกากน้ำตาล 5-10 ลิตร บวกกับน้ำ 200 ลิตร ใช้พร้อม EM คำแนะนำควรเว้นระยะ 1-2 สัปดาห์ก่อนปลูก เพื่อให้ดินปรับสภาพได้อย่างเต็มที่ อยากให้ดินดี ปลูกอะไรก็งาม ต้องลองสูตรนี้เลย สั่งซื้อสินค้าได้ที่ Worldchemical Far East